วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ แรงโน้มถ่วงในจักรวาล กฎพื้นฐานของฟิสิกส์ แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในแรงพื้นฐานของจักรวาลที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดโครงสร้างและการเคลื่อนที่ของวัตถุในอวกาศตั้งแต่การโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ไปจนถึงการก่อตัวของกาแล็กซีแรงนี้ถูกอธิบายไว้ในกฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตันและต่อมาถูกขยายความด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในสารคดีนี้เราจะสำรวจความลึกลับของแรงโน้มถ่วงและทำความเข้าใจกฎพื้นฐานของฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังมัน แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่ดึงดูดวัตถุเข้าหากันโดยความแรงของแรงนี้ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุและระยะห่างระหว่างกันนิวตันค้นพบว่าแรงโน้มถ่วงทำให้แอปเปิลตกสู่พื้นดินและทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลกกฎความโน้มถ่วงสากลของเขาอธิบายว่าแรงนี้มีอยู่ทุกหนทุกแห่งในจักรวาล แม้ว่ากฎของนิวตันจะอธิบายปรากฏการณ์หลายอย่างได้ดีแต่ก็มีบางสิ่งที่มันไม่สามารถตอบได้เช่นการเคลื่อนที่ของดาวพุธที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ไอน์สไตน์จึงเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปซึ่งมองแรงโน้มถ่วงเป็นผลจากความโค้งของกาลอวกาศ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอธิบายว่ามวลสามารถทำให้กาลอวกาศโค้งได้วัตถุที่เคลื่อนที่ผ่านกาลอวกาศที่โค้งจะแสดงพฤติกรรมเหมือนถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดนี่เป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการฟิสิกส์และช่วยอธิบายปรากฏการณ์เช่นเลนส์ความโน้มถ่วง เลนส์ความโน้มถ่วงเกิดขึ้นเมื่อแสงจากวัตถุไกลโพ้นถูกเบนทางโดยมวลขนาดใหญ่เช่นกระจุกกาแล็กซี่ทำให้เราสามารถสังเกตวัตถุที่อยู่ไกลออกไปได้แนวคิดนี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์ศึกษาจักรวาลในระยะทางที่ไกลกว่าที่เคยเป็นมา แรงโน้มถ่วงยังมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของดาวและกาแล็กซี่เมฆก๊าซและฝุ่นในอวกาศถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเข้าหากันจนกระทั่งเกิดการยุบตัวและก่อตัวเป็นดาวฤกษ์กาแล็กซี่ก็เกิดขึ้นจากการรวมตัวของดาวฤกษ์และสสารอื่นๆภายใต้แรงโน้มถ่วง หลุมดำเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดของแรงโน้มถ่วงมันเกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์มวลมากยุบตัวลงแรงโน้มถ่วงของหลุมดำรุนแรงมากจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลบหนีออกมาได้นักวิทยาศาสตร์ใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเพื่อศึกษาคุณสมบัติของหลุมดำ คลื่นความโน้มถ่วงเป็นอีกหนึ่งการทำนายของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปมันคือระลอกคลื่นในกาลอวกาศที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของมวลขนาดใหญ่เช่นการชนกันของหลุมดำการตรวจพบคลื่นความโน้มถ่วงในปี สองพันสิบห้า ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของวงการฟิสิกส์ แม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่เรารู้จักกันดีแต่ก็ยังมีคำถามมากมายที่ยังไม่มีคำตอบเช่นทำไมแรงโน้มถ่วงถึงอ่อนกว่าอีกสามแรงพื้นฐานของธรรมชาตินักฟิสิกส์กำลังพยายามรวมแรงโน้มถ่วงเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมเพื่อสร้างทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง ทฤษฎีสตริงเป็นหนึ่งในแนวทางที่พยายามรวมแรงโน้มถ่วงเข้ากับกลศาสตร์ควอนตัมโดยเสนอว่าอนุภาคพื้นฐานทั้งหมดเกิดจากการสั่นของเส้นเชือกพลังงานขนาดเล็กทฤษฎีนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองและยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมาสนับสนุน แรงโน้มถ่วงยังมีบทบาทในวิวัฒนาการของจักรวาลตั้งแต่การระเบิดบิ๊กแบงจนถึงการขยายตัวของจักรวาลในปัจจุบันแรงโน้มถ่วงช่วยกำหนดโครงสร้างขนาดใหญ่ของจักรวาลเช่นกำแพงกาแล็กซีและช่องว่างระหว่างกาแล็กซี พลังงานมืดเป็นอีกหนึ่งปริศนาของจักรวาลที่ดูเหมือนจะต้านแรงโน้มถ่วงและทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพลังงานมืดคืออะไรแต่เชื่อว่ามันมีบทบาทสำคัญในชะตากรรมสุดท้ายของจักรวาล การสำรวจแรงโน้มถ่วงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลแต่ยังมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่ต้องคำนึงถึงผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่แม่นยำ การศึกษาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปยังช่วยให้เราพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการตรวจสอบคลื่นความโน้มถ่วงที่อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆเกี่ยวกับจักรวาลและช่วยทดสอบทฤษฎีทางฟิสิกส์ในสภาวะที่รุนแรง แรงโน้มถ่วงยังเป็นแรงที่เชื่อมโยงเรากับจักรวาลมันทำให้เรายืนอยู่บนพื้นโลกและทำให้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์การเข้าใจแรงโน้มถ่วงช่วยให้เราเข้าใจที่มาของตัวเองและตำแหน่งของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แม้ว่าเราจะมีความก้าวหน้าในการเข้าใจแรงโน้มถ่วง แต่ก็ยังมีคำถามอีกมากที่รอคำตอบเช่นธรรมชาติของพลังงานมืด และความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลาการศึกษาต่อไปอาจนำไปสู่การปฏิวัติทางฟิสิกส์ครั้งใหม่ แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่หล่อหลอมจักรวาลและกำหนดวิวัฒนาการของมันตั้งแต่การก่อตัวของดาวและกาแล็กซีไปจนถึงการขยายตัวของจักรวาลแม้ว่าเราจะมีความเข้าใจมากขึ้นจากกฎของนิวตันและทฤษฎีของไอน์สไตน์แต่แรงโน้มถ่วงยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์การศึกษาต่อไปอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆที่จะเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจจักรวาลและที่มาของสรรพสิ่ง